www.samulet.com ภูมิใจเสนอ ตำนานพุทธคุณ ตำนานพระเกจิอาจารย์ วัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง เรื่องเล่า ความศักดิ์สิทธิ์ อภิญญาปาฏิหาริย์ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ
คุณกำลังให้เกียรติติดตามรับชมรายการตำนานพุทธคุณ สวัสดีครับ ผมทนายชาติ ราชครู มารายงานตัวเหมือนเช่นเคยครับ ว่างเว้นจากภารกิจก็มาคิดทำคลิป คลิปนี้เรามาชมพระขุนแผนกันดีกว่าครับ เป็นพระขุนแผนของอีกสำนักหนึ่ง อีกพระคณาจารย์หนึ่งซึ่ง มีคุณวิเศษมีพุทธคุณสูง พระขุนแผนของหลวงพ่อองค์นี้โอ้ผมได้ยินประสบการณ์มานมนานหนักหนาแล้วเรียกว่าได้ยินประสบการณ์มานานแล้วก็เคยได้มอบพระขุนแผน องค์นี้ของหลวงพ่อองค์นี้ให้กับเพื่อนคนหนึ่งไปใช้ ที่จริงเขาก็เป็นคนที่เรียกว่าไม่ได้มีข้อบกพร่องอะไรเพียงแต่ว่าเขาเป็นคนที่พูดจาผงผางพูดจาปากกับใจตรงกันบางทีการพูดจาปากกับใจตรงกันเนี่ยมันก็ดีเพราะว่ามันแสดงให้เห็นว่าเราเป็นคนตรงตรงไปตรงมาไม่ได้มีจริตจะก้านไม่ได้เสแสร้งแต่บางทีเมื่อเข้ากลุ่มเข้าสังคมแล้วก็โดยเฉพาะอยู่ในกลุ่มหญิงสาวอยู่ในกลุ่มของเพื่อนผู้หญิงก็ไอ้เพื่อนคนเนี้ยของผมเนี่ยก็มักจะเป็นคนที่เพื่อนเบะปากเอาว่ากันอย่างนั้นง่ายๆเพื่อนเบะปากเพื่อนไม่ค่อยชอบการพูดการคุยแล้วก็เลยไปถึงบางทีก็จะมีเรื่องชกต่อยกันเลยไปถึงว่า เพื่อนไม่ค่อยคบ เลยไปถึงว่าแหมเพื่อนบางคนเกลียดซะเลยก็มีทีนี้ก็ส่งผลกระทบสิครับไม่ใช่เรื่องเจ้าชู้นะครับเพราะว่าเพื่อนผมคนนี้เขามีครอบครัวแล้วผลกระทบที่ว่าก็เป็นผลกระทบในเรื่องของการงานในเรื่องของการประกอบอาชีพติดขัดผู้ใหญ่ไม่ค่อยชอบว่ากันอย่างนั้นโดยเฉพาะจะไปดีลงานกับผู้ใหญ่ที่เป็นคุณผู้หญิงหรือว่าคนที่อายุมากเนี่ยก็จะไม่ค่อยชอบ ผมก็เลยทดลองพระหน่อยเอาพระขุนแผนของหลวงพ่อองค์เนี้ยมอบให้ไปแล้วก็บอกให้เขาลองอาราธนาดูบอกพระคาถาให้เขาเสร็จสรรพแล้วก็ให้เขาลองใช้ดู ผลออกมาเนี่ยจะเป็นอย่างไรนั้นท่านก็คงจะทราบดีคือเพื่อนผมเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนนิสัยนะครับคือคนคนนี้พูดจาโผงผางยังไงก็คงจะโผงผางแบบนั้นแต่ว่าก็เริ่มจะซอฟลงเริ่มที่จะก่อนพูดก็เริ่มคิดมากขึ้นจะเป็นด้วยบุญของเขาที่จะทำให้รู้สึกว่าชีวิตจะเดินก้าวหน้าไปได้อุปสรรคปัญหาในเรื่องของการพูดจาแบบขวานผ่าซากพูดแบบว่า ไม่เห็นน้ำจิตน้ำใจใครพูดแบบไม่เห็นหัวใครเนี่ยจะถูกปรับเปลี่ยนหรือระบบใหม่หรือว่าจะเป็นด้วยอิทธิคุณของพระขุนแผนหรือว่าจะเป็นด้วยสองสิ่งนี้ประกอบกันก็เป็นได้ทำให้เพื่อนของผมเนี่ยแม้บางครั้งมันก็ยังหลุดการพูดการจาแบบขวานผ่าซากอยู่พูดจาแบบไม่เห็นหน้าอินหน้าพรหมใดๆทั้งสิ้นเนี่ยแต่คนก็โกรธมันน้อยลงคนก็ให้ความเมตตามันมากขึ้นคนก็ทำเป็นเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ซะมองข้ามข้อบกพร่องของมันเนี่ยมากขึ้นก็เลยทำให้เพื่อนผมคนนี้มีความสุขแล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานได้เนี่ยเป็นประสบการณ์ย่อยๆที่เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวผมเองอ้าวคุยมาตั้งนานแล้วพระขุนแผนที่จะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบกันคือพระขุนแผนรุ่นแรก ของหลวงพ่อเกาะ วัดท่าสมอ อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทครับหลวงพ่อเกาะเนี่ยหลายๆท่านก็คงจะทราบว่าเป็นศิษย์ของพระเกจิอาจารย์ซึ่ง มีเวทวิทยาคมสูงเก่งกล้าระดับประเทศ 1. เป็นศิษย์ของหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญ 2. หลวงพ่อเกาะเป็นศิษย์ของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม 3. หลวงพ่อเกาะเป็นศิษย์ของหลวงพ่อโกะวัดลาดสาลี่แล้วก็ยังเป็นศิษย์หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่ม รวมถึงพระเกจิอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงแล้วก็มีเวทวิทยาคมแบบเก่งจริงขลังจริงจึงทำให้หลวงพ่อเกาะในปัจจุบันนี้ท่านเป็นยอดพระเกจิอาจารย์ในจังหวัดชัยนาทยุคนี้สมัยนี้ถ้าพูดถึงพระเกจิในจังหวัดชัยนาทเนี่ยหลวงพ่อเกาะก็จะได้รับการกล่าวขานว่าท่านมีเวทวิทยาคมสูงจริงๆนะครับพระขุนแผนรุ่นแรกของหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอมีดีอย่างไรหนอทำไมผมถึงเจาะจงเลือกหามาเป็นบัญชรพระเครื่องในคลิปนี้มาลองติดตามชมกันครับ อ้าวผมหยิบพระขุนแผนรุ่นแรกของหลวงพ่อเกาะมาแล้วตอนนี้พระขุนแผนของหลวงพ่อเกาะอยู่ในมือผมคะเนดูแล้วเป็นพระซึ่งขนาดไม่ใหญ่มากผมก็ได้ทำการเทียบกับเหรียญ10 บาทให้ท่านได้ชมแล้วว่าเป็นพระซึ่งกำลังแขวนหมายความว่าเด็กก็แขวนได้ผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายแขวนได้หมดเพราะว่ามีขนาดความสูงนะครับโดยเฉลี่ยความสูงก็ประมาณ3 เซนติเมตรนิดๆเท่านั้นเอง แล้วก็ความกว้างก็ตามส่วนเป็นพระซึ่งสวยงามเรียบง่ายสวยงามคือบล็อกเรียบง่ายแกะบล็อกได้เรียบง่าย แต่ว่าสวยงามมีความเข้มขลังอยู่ในทีแล้วก็พระของหลวงพ่อเกาะเนี่ยถ้าหากว่าท่านมีอยู่ในมือลองหยิบกล้องส่องพระขึ้นมาส่องดูจะเห็นว่าเนื้อหามวลสาร ละเอียดยิบเลย พระของหลวงพ่อเกาะละเอียดพระขุนแผนรุ่นนี้ละเอียดยิบเลยเนื้อหามวลสารหมายความว่าต้องมีผงวิเศษเยอะแยะมากมายแต่ว่าคุลีการเป็นอย่างดีจึงละเอียด ดมดูมีกลิ่นหอมของผงมีกลิ่นหอมของเครื่องยาสมุนไพรเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆซะด้วยซ้ำนะครับแล้วก็จะให้รายละเอียดต่อท่านว่าพระขุนแผนของหลวงพ่อเกาะ มีอยู่ด้วยกัน2แบบ คือเป็นแบบฝังตะกรุดที่ด้านหลังกับไม่ฝังตะกรุดก็แน่นอนละครับพระขุนแผนประเภทที่ฝังตะกรุดก็จะต้องหายากกว่าเพราะว่าสร้างน้อยกว่าแล้วก็ได้รับความนิยมมากกว่าแต่พระขุนแผนที่ไม่ฝังตะกรุดนี่ก็โอ้โหพุทธคุณไม่ได้ด้อยกว่ากันโดดเด่นไม่แพ้กันพุทธคุณสูงทัดเทียมกันเพียงแต่ว่าไม่มีตะกรุดฝังอยู่ด้านหลังเท่านั้นเองทีนี้จะชวนท่านมารับฟังเรื่องราวการสร้างการปลุกเสกพระขุนแผนของหลวงพ่อเกาะโดยสังเขปดังนี้ครับว่า พระขุนแผนรุ่นแรกของหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอเนี่ยสร้างด้วยเนื้อผงล้วนๆหลวงพ่อเกาะท่านตั้งใจสร้างตั้งใจเสกชนิดที่เรียกได้ว่าสุดตัวสร้างเสกอย่างดีที่สุด สังเกตได้จากการลบถมผงวิเศษนั้นท่านทำตามตำราของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามที่ท่านได้เล่าเรียนมาจนกระดานชนวนทะลุ ผงที่นำมาพลีคุลีการสร้างเป็นพระขุนแผนนั้นล้วนแล้วแต่เป็นยอดผงเป็นสุดยอดผงด้วยกันทั้งสิ้นอย่างเช่น ผงขุนแผนชมตลาด ผงพระยันขุนแผนส่องกระจก ที่สำคัญเลยคือผงหัวเชื้อนางอกแตกโอ้โห อันนี้ต้องขีดเส้น ผงหัวเชื้อนางอกแตกท่านก็จะต้องทราบว่าหลวงพ่อเกาะสร้างตะกรุดนางอกแตกโอ้โหนี่ก็สุดยอดอีกเหมือนกันตะกรุดนางอกแตกคุณวิเศษสูงมาก แม่ อยากจะเล่าเหลือเกินแต่ว่าเอาพระขุนแผนก่อนดีกว่าครับคลิปนี้ว่าด้วยเรื่องพระขุนแผนทีนี้ผงหัวเชื้อนางอกแตกเนี่ย ท่านนำมาผสมคุรีการใส่ในพระขุนแผนรุ่นแรกของท่าน อย่างเต็มที่เลยทีเดียวนอกจากนี้ก็ยังมีผงณเมตตา500ชาติผงณมหาเสน่ห์500ชาติ ดินลูกตามแม่ ดินรอยเท้าลูกตามรอยเท้าแม่นี่ถือเป็นดินอาถรรพ์นะครับดินรอยเท้าลูกตามรอยเท้าแม่เนี่ยถือเป็นดินอาถรรพ์ครูบาอาจารย์ยุคโบราณท่านบอกนี่ของดีตามธรรมชาติวิเศษนำมาพลีคุลีการพลีจากแม่ธรณีคุลีการเอามาสร้างเป็นของทางมหาเสน่ห์โอ้โหนี่สุดยอดผมยกนิ้วโป้งให้เลย นอกจากนั้นก็ยังมีผงนางล้อม ผงเมตตาชั้นสูงตามตำรับตำราเก่าที่เรียกได้ว่าแรงและก็เร็วครบถ้วนตามสูตรสนธิ ผสมกับผงพระเก่า รวมถึงผงพระหลวงพ่อกวย ผงพระหลวงพ่อเชื้อที่ท่านรวบรวมเก็บไว้แต่เก่าก่อน โอ้โห พรรณนาผงพระขุนแผนหลวงพ่อเกาะเนี่ย พรรณนาแล้วก็มองเห็นคุณวิเศษที่ ปรากฏในพระขุนแผนเนี่ยผมเห็นคุณวิเศษเป็นแต่ละด้านแต่ละด้านโอ้โหต้องเรียกได้ว่าสูงสุดสุดยอดจริงๆครับด้วยเหตุเนี่ยพระขุนแผนของท่านจึงขลังแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์ เรียกว่าเทียบเท่ากับพระขุนแผนรุ่นเก่าๆได้เลยใครใช้ก็เห็นผล บางคนมีครอบครัวอยู่แล้ว ก็มักจะขอในเรื่องของการทำมาหากินให้ค้าขายร่ำรวยให้เจริญก้าวหน้าทางธุรกิจการค้าให้มีลูกค้ามากๆมีกำไรเยอะๆก็ได้ผลสำเร็จสมดังที่อธิษฐานตามนั้นก็เหมือนผมบอกครับผมให้เพื่อนผมใช้เนี่ยไอ้นั่นก็ไม่มีปัญหาครอบครัวเลยเพราะว่ามีลูกมีเมียอยู่แล้วแต่ดันมีปัญหาเรื่องการงานเพราะคำพูด คำพูดนี่บางทีพูดตรงไปพูดจริงเกินไปคนไม่ชอบฟังก็มีก็ ผ่านกลายเป็นมีปัญหาได้ก็ใช้พระขุนแผนของหลวงพ่อเกาะเนี่ยผลคือคนมองผ่านคำพูดของมันที่แบบคำพูดที่ไม่ค่อยเข้าหูเนี่ยมองผ่านไปแล้วก็กลับว่ามีความสุขมีความเจริญในการงานชนิดที่เรียกได้ว่าประสบผลสำเร็จเลยทีเดียวครับมีประสบการณ์เขาเล่าลือมาในยุคตั้งแต่พระขุนแผนหลวงพ่อเกาะออกใหม่ๆคือ คนข้างวัด มีอายุอานามพอสมควรแล้วเพราะว่าเขาเรียกขานคำนามนำหน้าว่าลุง ลุงคนนี้แกมีอาชีพหาพระปล่อยพระตามบ้านหูจริงครับสมัยก่อนนั่นนะจะบอก ให้ว่าแถวสรรบุรีเนี่ยคน ทำอาชีพที่เป็นชาวบ้านเลยนะทำอาชีพหาพระขายพระเยอะไปหาพระตามบ้านเนี่ยโดยเฉพาะพระหลวงพ่อกวยเนี่ยเยอะ แล้วก็พระหลวงพ่อเชื้อ แล้วต่อมาในยุคที่หลวงปู่พระมีคนนับถือเยอะก็เป็นพระหลวงพ่อพระหลวงพ่อเกาะนี่ก็มีคนตามหาตามส่งตามบ้านก็มีทีนี้ลุงคนหนึ่งแกมีอาชีพหาพระตามบ้านเนี่ย เกิดไปชอบใจหลานสาวเฒ่าแก่น้อยที่ชอบเล่นพระเก่าเข้า เพราะว่าเข้าออกบ้านนี้บ่อยๆ <laughs> เฒ่าแก่น้อยก็รู้แก่ว่าตาลุงเนี่ยจะมาตีท้ายครัว ก็กีดกันสุดฤทธิ์ตาลุงนี่ก็ไม่ละความพยายามได้มากราบหลวงพ่อเกาะเพียรขอพระขุนแผนของท่านมาบูชา ท่านเสียไม่ได้เพราะรำคาญจึงให้มาหนึ่งองค์บอกว่า ได้แล้วไม่รับเลี้ยงให้มีอันเป็นไปโอ้ยวาจาสิทธิ์นี่คำประกาศสิทธิ์ได้แล้วไม่รับเลี้ยงให้มีอันเป็นไป แต่ถ้ารับเลี้ยงเขาก็ขออวยพรให้อยู่กันอย่างยืดยาว ทีนี้ตาลุงเนี่ยพอได้พระขุนแผนของหลวงพ่อเกาะแล้วก็ดีใจเลยล่ะครับดุจวานอนได้แก้วได้แล้วก็อาราธนาขอใช้ ขอหวังผลขออิทธิคุณนะเป็นอย่างดีหลานสาวเฒ่าแก่น้อยเดินมาทักทายบอกว่าจะขอพระลุงสักองค์หนึ่งสิ หนูไม่มีพระแขวนคอเลยลุงลุง แหมจะขอพระลุงสักองค์หนึ่งอ่ะหนูไม่มีพระแขวนคอเลยคือหลานเฒ่าแก่น้อยเนี่ย มาหาลุงเลยเดินมาหาลุงแล้วก็มาทักลุงก่อนขอพระองค์สิลุงนะลุงคนดีคนดีว่ากันอย่างนั้นนะ ทีนี้ตาลุงขายพระแกก็ดีใจสิที่สาวรุ่นทักแกก่อนแต่ก็น้อยใจว่าทักทั้งทีทำไมเรียกลุง อันนี้ผมอ่านเนี่ยน้อยใจว่าทักทั้งทีทำไมเรียกลุงจึงบอกว่าถ้าเรียกพี่ก็จะให้พระฟรี เรียกพี่ได้ไหมถ้าเรียกพี่ก็จะให้พระฟรี แถมเลี้ยงข้าวให้อีกต่างหากถ้าเรียกลุงก็บ้านใครบ้านมัน ผลก็คือสาวน้อยคนนี้นะสาวรุ่นคนนี้ยอมเรียกพี่ งานนี้สาวเจ้าได้ทั้งพี่ชายคนใหม่ได้ทั้งพระฟรีแถมได้กินข้าวฟรีอีกด้วยส่วนลุงคนหาพระก็ได้สิ่งที่ต้องการเช่นกัน อันนี้ ไอ้เรื่องนี้แหมมันเด็ดขาดกว่าเรื่องที่แหมผมเล่าเรื่องเพื่อนผมให้ฟังอีกรู้อย่างนี้เล่าเรื่องนี้ตั้งแต่แรกดีกว่า เรื่องเพื่อนผมนี่มันกลายเป็นแบบขนมไปเลยเรื่องนี้มันกว่า เขาบอกว่าตาลุงเนี่ยก็ได้สิ่งที่ต้องการเช่นกันก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าสิ่งที่ตาลุงนี่ต้องการคืออะไรนะครับ ที่จริงเนี่ยนะครับพระขุนแผนรุ่นแรกเนี่ยหลวงพ่อเกาะท่านสร้างท่านทำท่านเสกเอาไว้เป็นอย่างดีแล้วก็เสกทำสร้างทิ้งเอาไว้นานหลายปีแล้วคือเสกแล้วเนี่ยก็เก็บงำเอาไว้นานมากหลายปีเลยทีเดียวถามว่าทำไมท่านไม่เอาออกให้เช่าบูชาเสียเลยล่ะท่านตอบว่าท่านไม่มั่นใจว่าคนที่เอาไปใช้จะมีศีลธรรมหรือไม่ เมื่อท่านอธิษฐานให้พระขุนแผนรุ่นแรกนี้ตกไปอยู่ในมือคนดีมีศีลธรรมได้ครบทุกองค์แล้วจึงได้นำออกให้เช่าบูชา โอ้โห แปลว่า ท่านไม่มั่นใจว่าพระนี้จะตกไปอยู่ในมือของคนมีศีลธรรมดีหรือไม่ก็ถ้าทำดีก็จะเป็นบุญเป็นกุศลหนุนส่งกันไปแต่ถ้าทำไม่ดีมันได้แล้วมันไม่รับเลี้ยงเนี่ยมันก็จะต้องตกมาถึงท่านนะท่านก็คงจะเกรงกลัวบาปกรรมนี่แหละครับแต่ว่าเมื่อท่านอธิษฐานให้พระขุนแผนเนี่ยตกไปอยู่ในมือคนดีมีศีลธรรมได้ครบทุกองค์แล้วจึงได้นำออกให้เช่าบูชาถามต่อว่าทำไมรู้ว่าเป็นของแรงและเห็นผลเร็ว จึงยังสร้างอีกก็ตอบว่าท่านไม่อยากให้วิชาสูญหายไป แล้วก็เป็นการสร้างเพื่อยืนยันว่าของดีของแรงทางเมตตามหาเสน่ห์อย่างที่สุดตามแบบแผนของโบราณอาจารย์ ครูบาอาจารย์ในยุคเก่ายุคก่อนนั้นท่านทำได้จริงเสกได้จริงและเห็นผลตามนั้นจริงก็แปลว่าหลวงพ่อเกาะท่านสร้างพระขุนแผนรุ่นแรกนี้เพื่อเป็นการสืบสานตำราพ่อต่อสายตำราครูให้เห็นว่าเวทวิทยาอาคมของพระเกจิอาจารย์เจ้าของตำรับตำราโบราณยุคเก่านั้นเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องทำได้จริงรู้จริงเห็นจริงทำเองได้จริงอย่างแม่นมั่นเลยทีเดียว นี่จึงเป็นของดีซึ่งหลวงพ่อเกาะท่านสร้างท่านทำท่านเสกเอาไว้เป็นการสืบสายตำราพ่อต่อสายวิชาตำราครูไม่ให้สูญหายไปครับเอาผมย้ำอีกทีว่าพระขุนแผนของหลวงพ่อเกาะเนี่ยใครมีลองหยิบกล้องมาส่องดูจะเห็นว่าเนื้อหามวลสารละเอียดยิบ ดมดูก็จะเห็นก็จะได้กลิ่นของผงพระกลิ่นของว่านยาต่างๆแม้ก็ผงพระผงพุทธคุณผงเสน่ห์นี่ท่านใส่ไปไม่รู้ว่ากี่ตำรับต่อกี่ตำรับแล้วครับโอ้แล้วก็พระขุนแผนหลวงพ่อเกาะมี2แบบนะครับคือฝังตะกรุดที่ด้านหลังกับไม่ฝังตะกรุดที่ด้านหลังเรียกว่าอะไรก็ได้ล้วนแล้วแต่มีอิทธิคุณสูงส่งเหมือนกันหมดแต่ว่าอย่างฝังตะกรุดนี่ก็จะหายากกว่าหน่อยว่ากันตรงๆนะครับแล้วก็จะมีสีจำแนกตามประเภทเนื้อว่านผมมองดูแล้วก็จะมีออกสีขาวเรื่อๆสีออกเหลืองๆแล้วก็สีออกคล้ำๆออกน้ำตาลน้ำตาลนิดๆก็น่าจะแตกต่างกันที่ผงพุทธคุณหลักในการเป็นเนื้อผงหลักของแต่ละครกที่ท่านสร้างท่านทำนะครับรวมความว่าเป็นของดีของวิเศษที่หลวงพ่อเกาะท่านตั้งใจเต็มใจสร้างเพื่อสืบตำราพ่อต่อตำราครู เอาคลิปนี้ก็คงจะถูกต้องครบถ้วนแล้วก็จบลงเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าดูว่าผมจะมีวัตถุมงคลใดๆมานำเสนอให้ท่านได้รับรู้รับทราบต่อไปอีกท่านที่ชมคลิปนี้แล้วต้องการเช่าบูชาวัตถุมงคลในคลิปนี้หรือวัตถุมงคลในคลิปอื่นๆก่อนหน้าท่านกรุณาชมให้จบแล้วในตอนท้ายของคลิปจะมี QR Code ขึ้นมาให้ท่านสแกนเมื่อท่านใช้โทรศัพท์สแกนแล้วจะก่อกำเนิดเกิดเป็นลายขึ้นมาทีนี้ท่านกับผมก็จะได้พบปะพูดคุยกันได้อย่างถนัดถนีส่งรูปพระเครื่องให้ท่านชมได้อย่างจุใจครับก่อนจะจากกันไปขอประสาทพรให้คุณผู้ชมทุกท่านจง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาศัตรูบีทาวินาศสันติสวัสดีครับ